เปิดตัวกันอย่างอลังการเลยทีเดียวเอาละครับกลับมาพบกับผมอีกแล้ว TPC 200 วันนี้เรามีของเล่นใหม่ๆสำหรับ Sony ZV1 นะฮะเหมือนเดิมนะครับ รอบที่แล้วเราได้นะฮะ unbox เลนส์ wide เลนส์ macro แล้วก็เจ้าเคสของ Sony ZV1 เนาะวันนี้นะฮะมาแล้วของเล่นตัวนี้นั่นก็คือ
เจ้า Fast Claw นั่นเองนะครับโอ้โหหน้าตาแปลกใหม่ผมก็ยังไม่เคยเห็นเลยนะ ตัวนี้เจ้าเก่าเลยนะครับ ยี่ห้อ Ulanzi ครับ อีกสักครู่นะผมก็จะมาสาธิตให้ทุกคนดูว่าเจ้า Fast Claw ตัวเนี้ยสามารถใช้งานในรูปแบบไหนได้บ้างนะฮะ
อย่างแรกเลยเรามา unbox ดู นี่ภายนอกของมันก่อนน้ำหนักพอสมควรนะครับมีน้ำหนักแต่ยังไม่เยอะมาก คือกระทัดรัดเบามือ นะแต่ว่าเป็นน้ำหนักที่ ทรงพลังอยู่นะครับมีประสิทธิภาพพูดอะไรลงไปเนี่ย เอาเป็นว่าพื้นผิวก็จะเป็นน้ำหนักของสแตนเลสนั่นเองนะครับ จะมีปุ่มล็อกสีแดงอยู่แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นปุ่มนะเอาไว้คลายล็อกแบบนี้นะอุ๊ยแข็งแข็งอึ๊บอึ๊บเปิดไงวะเปิดไงอ๋อเปิดพร้อมกันนี่กดพร้อมกันอย่างนี้นะฮะแล้วก็เปิดออกมายังไม่ออกโอ้โหยังไม่ออก ลุ้นลุ้นลุ้นไหนอีกรอบหนึ่งสิ ประมาณนี้นี่อย่างนี้เลย เราจะสังเกตเห็นว่าข้างในก็จะเป็นตัวสกรูนะครับเอาไว้ติดกับตัวกล้องนั่นเองนะครับผมว่าเพื่อนๆน่าจะรู้แล้วล่ะว่ามันคืออะไรใช่ไหมแล้วข้างในนี้ก็จะเป็น สปริงนะครับประมาณนี้ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับผมว่าไหนลองเดากันก่อนแล้วก็มาคอมเมนต์กันดีกว่าไหม คอมเมนต์ใต้คลิปนะฮะแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปจะมีเฉลยแน่นอนว่าไอ
เจ้า Ulanzi Fast Claw ตัวนี้นะฮะสามารถใช้งานในรูปแบบไหนได้บ้าง นะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามา unbox สินค้าตัวที่ 2 กันดีกว่า
ตัวที่2ก็จะเป็นยี่ห้อของ Ulanzi เหมือนกันนะครับตัวนี้นี่เพื่อนๆรู้แน่นอนเลยตัวนี้เป็น LED นะครับสำหรับกล้อง Compact เพราะว่ามันมีน้ำหนักที่เบานะตัวนี้ไม่ต้องเดาก็รู้แล้วนะฮะโอ้โหสวยงามมากมีแบบข้างในมีสีน้ำตาลข้างนอกโอ้โหสีดำวาวทุยมาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับนี่จะเป็นตัว LED นะฮะเดี๋ยวผมแกะให้ดูโหมันน้ำหนักเนี่ยเบามากจริงๆนะต้องบอกเลยว่ายี่ห้อ Ulanzi นี้เขาไม่ได้โฆษณาผมนะ แต่ผมเห็นว่าประสิทธิภาพมันคือราคาแต่ต้องได้ครับและตัวนี้นะครับมาพร้อมกับสายชาร์จ USB-C นะ Type C ซึ่งเพื่อนๆก็รู้ว่ามันจ่ายไฟค่อนข้างเร็วเนาะแล้วตัวนี้ก็ไม่ใช้แบตเตอรี่ด้วยเราสามารถชาร์จและอยู่ได้นานๆเลยครับยาวๆยิงยาวไปเลย 4-5 ชั่วโมงนะฮะตัวนี้ 2,000M มาพร้อมกับราคานะฮะ400 กว่าบาทเองนะสำหรับตัวนี้แบตเตอรี่ 2,000M โอ้โหถือว่าคุ้มมากๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูประสิทธิภาพของมันว่ามันจ่ายไฟได้เขาเรียกว่าไงนะไฟมันมีกี่ระดับ ประมาณนี้ นะข้างหลังเนี่ยก็จะเป็น ตัวสวิตช์นะฮะต่างๆนานาเนาะนี่ ระดับแรกนะครับระดับที่2ที่3ที่4นะประมาณนี้ก็สว่างมากนะสว่างมากของผมคิดว่ามันสว่างมากจริงนะดูในกล้องนี้อาจจะยังไม่ชัดนะครับแต่ถ้าได้มาสัมผัสแล้วรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนกับเจ้า LED ตัวนี้นะ
เอาละครับเรามาเฉลยกันดีกว่านะฮะเจ้า Ulanzi Fast Claw ตัวนี้เอาไว้ติดตั้งกับ Hand Grip นั่นเองหมุนให้แน่นแบบนี้เลย ในเมื่อเรามี Fast Claw ติดตั้งกับ Hand Grip แบบนี้นะฮะเราสามารถถอดกล้อง Compact ของเราออกจาก Hand Grip ได้ง่ายๆ
แบบนี้เลยครับ
มาถึงวิธีการติดตั้งนะครับเราเอาอีกด้านหนึ่งของคลอมาติดตั้งกับเจ้าเคสของ ZV-1 และหมุนให้แน่นแบบนี้ ล็อกให้แน่นแล้วก็เอาอีกด้านหนึ่งของคลอมาประกอบเข้าด้วยกันหน้าตาก็จะออกมาหล่อเหลาแบบนี้เลยครับ
เจ้าปุ่มนะตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดล็อก นั่นเองนะครับง่ายๆกดครั้งหนึ่งมันก็จะล็อกนะครับอีกครั้งหนึ่งมันก็จะคลายล็อกนี่มันจะเป็นปุ่ม security นะ พอเรากดทั้งสองด้านพร้อมกันก็จะออกมาอย่างนี้ง่ายๆนะฮะเสี้ยววินาทีเราสามารถคลายล็อกได้จากคลิปเลย ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำ LED ของ Ulanzi มาประกอบเข้ากับกล้อง ZV-1 แบบนี้ โอ้สนุกสนานครับวันนี้ คือต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนว่าวงการกล้องเนี่ยเข้าแล้วออกยากมากครับของมันต้องมีนะฮะนี่ดูกระเป๋าผมโอ้โหอัดแน่นเต็มไปหมดละ โอเคครับนี่ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาไมโครโฟนนะของผมจะใช้ไมค์ของ Saramonic นะฮะ คือว่าเราจะติดยังไงก็ได้แล้วแต่เราเลยนะฮะ คือผมกำลังจะบอกว่าไอ้เจ้า LED เนี่ยฮะมันถูกออกแบบ เอาไว้ให้ติดได้นะครับถึง 3 มุมเลยด้วยกันหรือว่าเราจะเอา LED มาเพิ่มเราก็มาประกอบเข้าด้วยกันแบบนี้ก็ได้นะฮะ
ก็เสร็จสมบูรณ์ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้เรามี accessory ถึง 2 อย่างด้วยกันนั่นก็คือเจ้า LED กับเจ้า Fast Claw ของ Ulanzi นะฮะ
สำหรับทุกคนที่ชื่นชอบในผลงานอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ปลูกตะไคร้ทุย Subscribe ที่ช่องของ TPC 200 ให้ผมด้วยละกันโอกาสหน้าถ้ามี Accessory อะไรที่เกี่ยวข้องกับกล้อง Compact หรือว่ากล้อง Sony ZV-1 ผมก็จะนำมันมารีวิวแบบนี้อีก เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สวัสดีครับ